สวัสดีครับพี่น้องครับ สถานีคนอีสานบ้านเฮาเมื่อนี้ก็มาอยู่ท่าเรือปัตตานีครับผม อยู่ท่าเรือน้ำลึกครับจังหวัดปัตตานีครับ เมื่อนี้เฮาก็สิ พามาเบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศฝนตกลิ้นจักหน่อยครับ อยู่ นี่แหละครับ เอาก็ได้นั่งเรือออกมาครับ เรือโยง เพิ่นพาออกมาเที่ยวชมครับเที่ยวชมรอบๆบรรยากาศครับรอบๆท่าเรือครับ โอ้นี่ก็เป็น เรือวินครับผมครับพี่น้อง เรือวิน คือแท็กซี่รับจ้างนะครับ คือวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ ขี่หาลูกค้าครับหาผู้โดยสารครับ เนี่ยบรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง ช่วงนี้กับพายุเข้าครับ พายุเข้าอีกหลายมืออยู่ครับกับฝนก็ตก เมืดมือครับตก คอยแน่แห้งแน่ครับ แล้ว เบิ่งบรรยากาศครับเพิ่นพาเที่ยวครับ นี่ก็เรืออวนครับเรือลำใหญ่ ของลาบสุริยันครับกำลังสิออกครับผมเตรียมอวนครับเดี๋ยวผมซูมมาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง นะครับ เตรียมอวนเตรียมยังลากปลาครับพี่น้อง กำลังสิออก เตรียมเรือที่สิออกทะเลครับ นี่ก็เรือหลายลำครับพี่น้องครับ เป็นว่าเรือมันจอดบ่ค่อยดีซั่น เพิ่นสิพามาดันเรือเข้าครับให้มันจอด เป็นระเบียบครับ เบิ่งการวิธีการดันเรือครับพี่น้อง เนี่ยเป็นชาวประมงครับเป็นลูกเรือครับ พี่น้องครับดันกันไปเลยครับ ขี่ส้นดันกันไปเรื่อยๆครับ เบิ่งครับ เบิ่งอุปกรณ์ในเรือครับก็มีพวกถังน้ำถังหยังครับถังน้ำ อันนี้ถังเอาไว้ใส่พวกปลาครับพี่น้อง ใส่พวกฟิตปลาอัดน้ำแข็งไว้ครับพวกถังนี่ครับ หลายถังครับอยู่เทิงเรือครับมีครับผมครับ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เรือก็ เขาออกอยู่เป็นระยะนะครับอันนี้ก็เป็นเรือหางยาวครับพี่น้องครับ เป็นเรือหางยาว เป็นตะมวนครับพี่น้องเวลาขี่เนี่ยโอ้ นะ อีกลำหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่จะดึงเรือออกมาครับ ของโอนาวีครับโอนาวี2ครับลำนี้ ลากโคเลยครับ เดี๋ยวผมมาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง เอาพี่น้องลากออกมาโคเลยครับ โอ้เบิ่งเครื่องใบพัดพัดน้ำครับผมครับ น้ำบุ่นขึ้นมาเลย ยางแห้งครับ ตอนนี้ก็ฝนตกเรื่อยๆครับ แต่ก็บ่แห้งตกเล่นๆปล่อยๆไปครับ ลูกเรือก็ดึงออกครับแล้วครับ เราก็จะจัดการกันเองครับป่านนี้ โอ้ โห โอ้ต่ำยังแห้ง รอบเรือของเรือลากเรือโยกเนี่ยก็จะเป็น ยางรถครับ ยางรถยนต์นะครับ เดี๋ยวเจ้าเรือชาวประมงครับกำลังเตรียมอวนครับพี่น้อง โอ้เนี่ยครับกำลังเตรียมอวนถ้าจะออกเรือครับเย็บอวนเย็บยางที่มันขาดซ่อม อวนครับ ข้าไปใส่นอกไปเนาะ โอ้นี่ก็เรือกำลังจะออกครับพี่น้อง เรือวันล่าครับเรือประมงครับนากำลังจะออกแล้วครับ นะครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เรือหนึ่งแล้วครับ ใส่วิธีส้นเลยครับนี่ครับ ส้นดันเขาครับ ว่าเบิ่งไกลๆครับพี่น้องดันเขาเลยครับ อันนี้ก็ครับ ก็จะส้นเขาเลยครับดันเขาครับ บึมเข้าไป อึ๊บโอ้ ดันเขาครับ แล้วผมว่า ครับ แล้วครับพี่น้องดันเรือแล้วเพิ่นแล้วครับ นี่ครับเรือที่เรา เข้าดันเขาเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับสิกลับไปจอดบ้านเก่าครับวันนี้พี่น้อง ผมว่าเพิ่งไปเรื่อยครับ ครับพี่น้องนี่ก็บรรยากาศรอบๆครับ สวยงามไปดีครับพี่น้อง โอ้นี่ก็วาย แม่จะนั่งเรือแล้วครับน่าจะใกล้ออกแล้วครับเตรียมวายแล้วครับ ของล่ำครับของ โชควิชัยนาวีครับ โอ้ โอ้ส้นพอดีครับพี่น้องเกือบผมกะ นี่ก็ใกล้จะออกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นเรือ เปิดไฟล่อปลาครับเตรียมที่จะออกคือกันครับล่องไฟครับน่าจะเปลี่ยนไฟใหม่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมซูมไปเบิ่งใกล้ๆครับ ครับไฟหลายดวงครับสี แสงสี ไฟล่อปลากลางทะเลครับพี่น้อง กับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ สถานีคนอีสานบ้านเฮาก็ขออำลาเพียงส่ำนี้เลยครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยครับ มีหยังก็ติดตามกันครับผมเดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับเดี๋ยวพามาเที่ยวใหม่ครับ สวัสดีครับ